เครื่องแก้ววัดปริมาตรจำพวก volumetric flask หรือชนิดอื่นๆ ถ้านำไปอบในตู้อบ ให้แห้งได้หรือไม่ เครื่องแก้วสามารถนำไปอบในตู้อบได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับชนิดของแก้วที่นำมาผลิตนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดชนิดของแก้วที่นำมาผลิตมีอยู่สองชนิดก็คือโบโลซิลิเคตกับโซดาไลม์ดังนั้นแล้วการอบของเครื่องแก้วย่อมแตกต่างกันนะครับ ถ้าต้องการอบเครื่องแก้วชนิดแบบโบโลซิลิเคต ต้องอบที่อุณหภูมิไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แต่ถ้า แบบโซดาไลม์อุณหภูมิต้องไม่เกิน เก้าสิบ องศานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกๆช่องทางของผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือ เว็บไซต์นะครับ ผมจะนำคลิปดีๆมีประโยชน์มีสาระมาฝากอีกนะครับ